ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ช่องแม่น้องสมายนะคะ จะมาสอนวิธีการพับพับหมอนนะคะ ก็จะมี ลักษณะแบบนี้นะคะ หมอนโปรยทานค่ะ หมอนโปรยทานสวยๆ เราจะใช้เป็นริบบิ้นที่เป็นลวดลายอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เราจะแมทเลยนะคะว่า เอ่อ เราอยากให้ หมอนของเรามีสีสันแบบไหนนะคะ ริบบิ้นก็จะมีให้เลือกหลายแบบนะคะ แต่ว่าแม่น้องสมายนะคะ จะใช้ ยี่ห้อ ที ดับเบิลยู นะคะ ความยาวริบบิ้นที่ตัดนะคะ ก็จะใช้ ยี่สิบ นิ้วนะคะ ริบบิ้นที่ใช้นะคะ จะใช้ริบบิ้นทั้งหมด สาม เส้นค่ะ ความยาว ยี่สิบ นิ้วนะคะ ส่วน อันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นทำลักษณะแบบนี้นะคะ เราจะพับแบบนี้ทั้ง สาม เส้นเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้พับไว้ก่อนแล้วนะคะ สีขาวนะคะ เราจะพับริบบิ้น ทบครึ่งแบบนี้นะคะ ความยาวเท่ากันค่ะ ปลายทั้งสองด้านเท่ากัน เริ่มเส้นแรกก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ พับครึ่ง จากนั้นก็ พับแบบนี้นะคะ พับตรงมุมที่เราพับครึ่งพอดีค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ พับเส้นด้านบนเนี่ยค่ะ พับลงมาให้อยู่ แนวระดับนี้นะคะ จากนั้นนะคะ พับเส้นนี้นะคะ กลับไปด้านหลังค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะ พับมาด้านหน้าค่ะ จากนั้นนะคะ จับเส้นนี้ขึ้นมานะคะ โค้งมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็เสียบเข้าตรงรูนี้นะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นดึงค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แบบเส้นสีขาวที่ แม่น้องสมายพับไว้นะคะ เราจะพับทั้งหมดสามเส้นนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ พับลงมาตรงครึ่งที่เป็นรอยพับอะค่ะ ให้เป็นแบบนี้ จากนั้นก็ หักตรงนี้ลงมานะคะ แบบนี้นะคะ พับกับด้านหลังค่ะ พับขึ้นมาค่ะ จากนั้นก็จับเส้นนี้นะคะ เสียบตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ เราจะได้ริบบิ้นลักษณะอย่างนี้ทั้งหมดสามเส้นนะคะ มาเริ่มขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ เราจะเอาเส้นสีขาวนะคะ ที่เราจะเล่นลวดลายนะคะ ไว้ตรงกลางค่ะ ที่มีลักษณะอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ไว้ตรงกลาง เริ่มจากเส้นที่หนึ่งก่อนนะคะ ต่อไปเส้นที่สองค่ะ สีขาวค่ะ ทับไปที่เส้นนี้นะคะ เส้นสีม่วงค่ะ วางทับลงไปค่ะ จากนั้นเส้นที่สามนะคะ ให้เอาตรงนี้นะคะ เส้นนี้ค่ะ ลอดทับเส้นที่สองนะคะ แบบนี้นะคะ ลอดทับสีขาวนะคะ แล้วก็สอดเข้าไปตรงนี้ เห็นไหมคะ ทับแบบนี้นะคะ สีม่วงตัวนี้ จะทับเส้นสีขาวนะคะ จะทับเส้นเส้นตรงนี้ค่ะ เส้นที่เราสอดเข้าไปเมื่อกี้ จะเห็นว่า หนึ่ง สอง สาม นะคะ มีฝั่งละสามเส้นนะคะ ฝั่งนี้ก็สาม ฝั่งหัวก็สามนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำฝั่งมุมนี้ก่อนนะคะ <coughs> เริ่มที่เส้นที่หนึ่งนะคะ ก็คือเส้นนี้ค่ะ พับโค้งขึ้นมาค่ะ จากนั้นก็ พลิกกลับด้านนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ สอดใต้เส้นสีม่วงนะคะ ทับเส้นสีขาว แล้วก็สอดใต้เส้นสีม่วงค่ะ เหมือนลักษณะการสานนะคะ สานตะกร้าอะไรเงี้ย สานแบบนี้นะคะ แล้วก็ มาจับด้านบนนะคะ จะได้จับง่ายหน่อย ต่อไปเส้นสีขาวนะคะ พับมาข้างหน้าค่ะ พลิกกลับค่ะ แล้วก็ทับเส้นสีม่วงนะคะ ลอดใต้เส้นสีขาว แล้วก็ทับเส้นสีม่วง แบบนี้นะคะ จับด้านนี้ค่ะ แล้วก็ดึงค่ะ ต่อไปนะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ พับขึ้นมาด้านบน โค้งกลับแบบนี้นะคะ แล้วก็ ลอดใต้เส้นสีม่วงนะคะ ทับเส้นสีขาว แล้วก็ลอดใต้เส้นสีม่วงนะคะ จับตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วดึงค่ะ เราค่อยๆดึง ทีละเส้นนะคะ ดึงให้เป็น เป็นแบบนี้นะคะ ให้เป็นมุมแหลมๆนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ จะเป็นตุดแหลมๆแบบนี้นะคะ พอเราได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ อ่า ให้เราย้ายมือมาฝั่งนี้ เราจะทำมุมที่สองนะคะ เริ่มจากเส้นนี้เหมือนเดิมนะคะ ฝั่งขวามือค่ะ เส้นที่หนึ่งสีม่วงนี้นะคะ พับขึ้นมาด้านบนนะคะ จากนั้นก็พลิกกลับแบบนี้นะคะ อ่า เสร็จแล้วก็ลอดใต้เส้นสีม่วง ทับเส้นสีขาว แล้วก็ลอดใต้เส้นสีม่วงนะคะ เอามือจับแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ดึง จับด้านบนไว้ค่ะ ต่อไปเส้นสีขาวนะคะ พับด้านบน โค้งแบบนี้ แล้วก็ทับสีม่วงนะคะ ทับสีม่วง ลอดใต้เส้นสีขาว แล้วก็ทับใต้เส้นสีม่วงนะคะ จากนั้นก็ดึงค่ะ ต่อไปนะคะ เส้นที่สามนะคะ พับขึ้นมาด้านบน โค้งแบบนี้นะคะ ลอดใต้เส้นสีม่วง ทับเส้นสีขาว ลอดใต้เส้นสีม่วงนะคะ จากนั้นก็ดึงค่ะ ดึงทั้งสองฝั่งนะคะ ดึงให้เป็นมุมแบบนี้นะคะ ค่อยๆประคองนะคะ ใช้นิ้ว นิ้วดันด้านล่างด้วยนะคะ เริ่มเป็นมุมแล้วนะคะ เห็นไหมคะ จะมีหนึ่งมุมสองมุมนะคะ พอเราได้สองมุมแล้วนะคะ ให้เราใส่เหรียญบาทนะคะ เข้าไปตรงนี้ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะพับเก็บตรงนี้ลงไปให้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ พับทีละมุมนะคะ พับมุมนี้ก่อนนะคะ จากนั้นก็พับมุมนี้ เอานิ้วหัวแม่มือหัวแม่มือนะคะ กด กดลงไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะได้แบบนี้ กดลงไป จากนั้นก็พับ พับขึ้นไปเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปง่ายๆค่ะ สอดอย่างเดียวเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไป สอดเก็บนะคะ หมุนมาด้านนี้นะคะ จะได้ถนัดถนัดเส้นที่หนึ่งนะคะ สอดเข้าตรงนี้ค่ะ ค่อยๆไล่สอดทีละเส้นนะคะเส้นที่สองนะคะ สอดเข้าใต้เส้นสีม่วงนะคะ แล้วก็ สอดตามแนวเลยนะคะ ตามแนวริบบิ้น ต่อไปเส้นที่สามค่ะ พอเราสอดฝั่งนี้เสร็จใช่ไหมคะ เราก็มาสอดฝั่งนี้ พลิกกลับมาทางนี้ค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ พยายามอย่าดึงแน่นมากนะคะ เดี๋ยวหมอนเราจะไม่พองนะคะ เดี๋ยวจะไม่สวยขั้นตอนต่อไปนะคะ เห็นไหมคะ จะมีเส้นให้สอดตรงนี้ สอดใต้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ทะลุมาฝั่งนี้นะคะ ตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ ต่อไปเส้นที่สองนะคะ สอดตรงกลางค่ะ แล้วเส้นสุดท้ายนะคะ มันจะมีฝั่งหนึ่งให้เสียบ หนึ่งจุดนะคะ ถ้าเป็นสองจุดอย่างนี้ก็เสียบทะลุไปเลยนะคะ พอเราสอดครบแล้วใช่ไหมคะ เราก็ ค่อยๆดึงจัดทรงนะคะ ให้มันสวยนะคะ ให้มันพองๆตรงกลาง เราก็จะบีบๆข้างๆหน่อยนึง ใช้นิ้วชี้นะคะ ดันข้างล่างนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึง ตรงกลางจะพองขึ้นนะคะ พยายามดึงด้านขอบก่อนนะคะ ตรงกลางจะได้พองๆนะคะ อ่า เสร็จแล้วเราก็เสียบเก็บค่ะ เสียบเก็บตามแนวเส้นเหมือนเดิมนะคะ เสียบเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ เสียบจนกว่าริบบิ้นจะหมดนะคะ แต่ละเส้นนะคะ ก็จะมีแนวของริบบิ้นนะคะ เราก็เสียบตามแนว ตรงกลางนะคะ เส้นตรงกลาง เราจะใช้เป็นลวดลาย ที่เป็นเล่นลายอะค่ะ อย่างริบบิ้นที่เป็นมีลวดลายนะคะ ก็จะสวยขึ้นมาอีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ เสียบเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ เสียบจนหมดเลยค่ะ จากนั้นก็ตัดนะคะ เรียบร้อยค่ะ เราก็จะได้หมอนสวยๆน่ารักน่ารักนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือเล่นลวดลายนะคะ ค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามแม่น้องสมายด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ